สวัสดีครับผม ครับมื้อนี้เข้าสวนนี้เข้าครับผมนี่มื้อนี้พี่น้องพามาเบิ่งทุเรียนอีกแล้วครับนี่ ทุเรียน หมอนทองนะครับ อีกต้นหนึ่งของผมที่ปลูกไว้นะครับ ต้นนี้กำลังงามเลยทีเดียวเป็นปลูกโดยกิ่งกระโดงครับนี่ ทุเรียนหมอนทอง เป็นตะได้กินวะพี่น้องนี่เอา ปลูกไว้ ห้าได้กินน้ำเพลิน นะครับ ปลูกต้นเดียวครับนี่ปลูกต้นเดียว ทุเรียนหมอนทอง นะครับ ต้นนี้กำลังงามครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งต้นคูครับบาดนี้ ครับพี่น้องมา ผมปลูกไว้หลายต้นอยู่ นี่ครับพามาเบิ่ง นี่หมอนทองต้นคู่ครับ <laughs> ปลูกสองต้นเลี้ยงกัน อ่าสียั่งหรือสีหลอด หมอนทองครับนี่ปลูกโดยกิ่งขางครับนี่ อ่าบางหันกิ่งกระโดงอันนี้กิ่งขาง อ่ากระสิบ่ทันงามปานใดครับนี่ ปลูกต้นน้อยครับพี่น้องแนะนำว่าต้นน้อยๆเด้อ ผมซื้อมาต้นละแปดสิบบาทนี่ปลูกแป๊บเดียวใหญ่ครับ ทุเรียนหมอนทอง เขาจะเป็นทั้งสี่ละเดี๋ยวเขาก็หมุนเองหมุนมีกิ่งรอบต้นเองนะครับ สำหรับทุเรียนหมอนทอง ต้นคู่ นี่ครับ เอาสิพาเบิ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ มาเบิ่งนี่ผมปลูกไว้ในป่าบอกซีดานะครับถ้ามันใหญ่ผมก็จะเอาบอกซีดาออก มูซังคิง นะครับ มูซังคิงหรือบางคนก็เรียกมูซานคิงนั่นแหละครับสายพันธุ์ทุเรียนจาก มาเลเซีย นะครับนี่ ราชาทุเรียนแห่งมาเลเซีย นะครับมูซังคิง ปลูกง่ายครับสายพันธุ์นี่ ไปสิปลูกทุเรียนผมแนะนำว่าปลูกมูซังคิงเด้อครับเด้อบ่ค่อยเป็นโรคบ่เป็นเชื้อรา ปลูกง่ายครับมูซังคิง ราชาทุเรียนแห่งมาเลเซีย ส่วนหมอนทองก็เป็นราชาทุเรียนของประเทศไทย ครับหมอนทองสีน้อยใหญ่นะครับมูซังคิงสีน้อยหน่อยกว่า เป็นผลเป็นลูกเร็วกว่านะครับ มูซานคิง เป็นตะไดกินบ่ นี่แหละครับ ทุเรียนต้นคู่ พี่น้องวันนี้พามาเบิ่งต้นทุเรียนอีกรอบหนึ่ง ปลูกพันธุ์นี้ก็ดีครับนี่ผมปลูกต้นละร้อยห้าสิบบาทเองครับนี่บ่แพง ปลูกง่ายบ่เป็นโรค เร็วคือหมอนทอง คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สิ้นสก่อนสวัสดีครับผม